กูหรือเปล่า
เอาแล้ว ไอ้บอยนะที่มึงอ่ะ
เฮ้ย รักกูเนี่ยมีทุกอย่างนะเว้ยเว้นไว้แต่อนาคต
แล้วผู้ชายแถวนี้ แล้วผู้ชาย เออมีตั้งห้าคนด้วยไม่รู้ว่าจะรักใคร
นี่มันเอายางรัดไข่แล้วไม่มี
บอกมาเลยดีกว่าว่ามะยมเนี่ยรักใคร
พี่อยากรู้ใช่ไหม คนที่ฉันรักไม่ใช่ใคร นั่นก็คือพี่สุริยนต์นั่นแหละจ้ะ
รักพี่
เอา
โอ้
เสียแล้วพระเอก
ไม่ต้องร้อง
แหมเพลงกูไม่ได้ไปฟัง
ขอบใจนะมะยมสำหรับความรักที่มะยมมีให้กับพี่สุริยนต์แต่ว่าตอนเนี้ยพี่ไม่พร้อมที่จะมีความรัก พี่ต้องดูแลพ่อดูแลแม่ก่อน
ใช่ ออกไป
ทำไม ทำไมพี่ ก็มีฉันอีกคนไม่ดีเลยไง ฉันจะได้ไปช่วยดูแลพ่อแม่พี่ด้วยไง
กลัวว่าจะเป็นภาระพี่อีกอะสิ
อื้อหือหล่อจังอะจังนะจังนะ
เอาอีกแล้ว
ทำอะไรเนี่ยน่าเกลียดไม่ยอม
เอาแล้ว
อายชาวบ้านเขาบ้าง
เอาเฮ้อะ
น้องไม่อ้วนอวบอันละพี่ใจฝันบอกว่า
อย่าทำแบบนี้ ถอยไป
มะยม
สู้สู้สู้มันน่าเกลียดนะ
ร้อยนั้นร้อยนั้น
พี่ได้ฝันแล้วจะบอก
เฮ้ยหายมึงไม่ดันนะหัว หัวหลุดแล้วหัวล่างโผล่
เอ้า ดูที่น้องล้ม
ไอ้บอยที่ผายไม่เก็บพี่พลาดอยากไว้ต่อ
เขาเป็นผู้หญิงมึงนี่
อ๋อ
ให้เกียรติเขาบ้าง
ฮะ
ไม่สวยหรอก
สภาพมึงไม่สวยด้วยงามไส้
มึงไม่อยากกูแล้ว
ฮะ
รีบรีบลุกเดี๋ยวระนาบซ้ำ
มันสนุก นี่ไปทำปากมาใหม่เลยแป้ง
ทำไมอ่ะ
ปากมึงเนี้ย
เฮ้ยนั่นปากปากอะไร ปากล่างไง
ทำไมสิ
ไม่รู้ทำปากมาใหม่ฉีดโบท็อกซ์หรือเปล่า
โอ้โห เบี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้างให้ก็ไม่เจ็บ
ฮะ
กลับบ้านเลยไหมโยม
หล่อละมุนเจ้าพระคุณลอชอ
เอ๊ะ
กิน
ไม่ยอม
ละมุนละไมขายพระเอกเก่ามาตอบมาก็อยู่ให้กูเป็นพระมึงกูรักกูก็ดีไม่รู้รักกูก็ให้ยังไม่ยังรักกันคิดกูให้ยังน่ารัก
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ยใครมาลำคาญแม่ง
มึง มึงร้องอะไรอ่ะ
ตอนกูร้องเพลงนะเมื่อกี้กูระแวงตีมึงมากนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไม
สัญญากูก่อน
ว่า
ของกูหายมึงเอาไปเนี่ย เนี่ยติดจังเลย
เอามาเยอะสิบอย
กูระแวง
กลับไปไหมยอม ฉันจะโมโหแล้วนะ
จับดิ
ฮะ
แหม
ฮะ
ยังไม่หมดอีกเว้ย
นี่ถ้าพี่จับแล้วหนูกลับเลย
จริงเหรอ
โอ๊ย
แม่
โอ้โห ไม่
มึงนี่
นี่กัดแม่งเลยลูก
ข้างนี้ต้องทิ้งเลยนะ
โอ้ฟันบนหักหมดเลยนะ
จับสิ
ไม่เอา อืม ไม่เอา ไม่เอาไม่ให้เกียรติอย่างนั้นก็ได้
เอ๊ะเราเป็นพระเอกพระเอกพระเอกแหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปให้พ้นเลย อะไรอีกอะ
ทำไมตะปูดเดี๋ยวนี้กินจิ้งจกแล้วเหรอ
โอ้หายใจแป๊บนึง
ไป
ไปไหน
กลับสุพรรณไปเลย
จับสิจับสิจับสิ
เฮ้ย
ไม่ยอม
จับจับโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหกระโดดสูงเลย
ไม่ยอม ไม่ยอม เฮ้ย เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูกูไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย
เอาล่อซะพระเอกตัวตึงไปแล้ว
งามไส้เกาะยังปิ้งมึง
ไม่ยอม อย่าทำแบบนี้อีกพี่ไม่ยอม
ทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นอะไร
โอ้โห เลอะเลย เลอะเลย
อะไร
ฮะอะอะไรเลย
เลอะเลยเลอะเลย
ทะลึ่งไปดีกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เร็วเว้ย เร็วเว้ย เร็วเว้ย
โอ้โห
มึงนี่ท้าให้